แต่ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ หน้าช่องเนี่ยผลงานชัดเจนอีกแล้ว3วันติดๆกับผลงานหน้าช่อง2คู่ที่มอบให้การมาทั้ง3วันเลยขอแสดงความยินดีกับใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวแล้วเอาแนวทางหน้าช่องผมเนี่ยไปลงทุนกันเมื่อวานนี้นะครับตัวเน้นตัวเต็งตัว VIP อย่าง New Orleans Pelicans ใครจะกล้าให้ New Orleans เหมือนผมบ้างลองคอมเมนต์มาใครตามเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็สู้กับทางด้านบอสตันเซลติกได้อย่างสนุกแพ้ไปแค่2แต้มเท่านั้นเอง118-116 นี่ขนาดไม่มีไซออนนะเนี่ยยังได้ขนาดนี้ต้องขอบคุณเทเมอร์ฟี่ครับเมื่อเช้านี้งัดร่างทองออกมาสู้กับบอสตันได้อย่างสนุกถ้าไม่มีแทเมอร์ฟี่เนี่ยรับรองว่าขาดอย่างแน่นอนและอีกหนึ่งคู่ครับหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่ให้ไปสกอร์สูงวิโลกิบักก็โอ้โหสูงปรี๊ดเลยจบไป262แต้มเปิดมา2-3-3สูงปรี๊ดกินแบบกินนิ่มทั้ง2คู่ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีบาส NBA เนี่ยมาฝากกัน2คู่เช่นเคยอยากได้แนวทางมากกว่านี้อยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องเปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 หรือด้านรูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีในแต่ละวันมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันไผ่ทรีพ้อยต์รับรองว่ามีกำไรมากกว่าขาดทุนอย่างแน่นอนถ้าเข้ามาอยู่ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบาสเกาหลีบาสจีนบาสออสเตรเลียนะครับก็เปิดใจเข้ามาถ้าใครเป็นคอบาสอยากลุ้นบาสเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้ครับ2คู่ที่ผมหยิบยกมาให้นะครับคู่แรกเนี่ยมากันที่ทางด้านจรวดฮูสตันล็อกเก็ตวันนี้เปิดบ้านเจอกับ บรุกลินเน็ตพอไปดูตัวผู้เล่นแล้วนะครับโอ้โหผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ย7ตำแหน่ง7คนเลยทีเดียวก็ดูแล้วเป็นทีมที่แท้งทีมอย่างสมบูรณ์แบบวันนี้ต้องมาเจอกับล็อกเก็ตที่ชนะมาแล้ว4เกมจาก5เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะไม่เป็นไรนะครับวันนี้มาเจอขนมกรุบอย่างบรุกลินเน็ตก็ไม่ใช่งานยากนะครับที่จะเอาชนะได้แต่ปัญหาคือมันเปิดมานี่สิ14แต้ม 14.5 ตรงนี้ก็ทีมระดับล็อกเก็ตเองเนี่ยมันไม่น่าจะมาต่อใครเยอะขนาดนี้เข้าใจได้ว่าทีมตรงข้ามอย่างบรุกลินเนี่ยมัน ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแล้วทีมก็พร้อมจะแพ้อยู่แล้วเพื่อ เอาสิทธิ์ draft ในฤดูกาลหน้าแต่ล็อกเก็ตเองเนี่ยนานๆทีนะครับจะมาต่อเยอะขนาดนี้ผมเลยไม่ค่อยไว้วางใจที่จะให้ไปล็อกเก็ตสักเท่าไหร่คู่นี้นะครับประสิทธิภาพในการทำแต้มของทีมเยือนอย่างบรุกลินเนี่ยมีต่ำอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวหลักอย่างแคมโทมัสบาดเจ็บอยู่ 215 แต้มที่เปิดมาสูงต่ำตรงนี้ อยากให้มองต่ำๆไว้ที่สกอร์ต่ำฮูสตันล็อกเก็ตไม่น่าจะทำคะแนนเกิน 216 แต้มอย่างแน่นอนครับ ไปต่อคู่ที่ 2 ทางด้านยูทาห์แจ๊สเจอกับออร์แลนโดเมจิกคู่นี้เจอกันมานัดแรกครับเป็นทางด้านยูทาห์แจ๊สเนี่ยสามารถบุกมาเอาชนะได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางด้านเมจิกเองเนี่ยขาดผู้เล่นอย่างฟรังก์แวกเนอร์แล้วก็เปาโลบันเคโลวันนี้นะครับได้ 2 ผู้เล่นตัวหลักกลับมาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีขึ้น ส่วนแจ๊สเองตอนนี้นะครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ไม่ได้มีใครเจ็บที่เป็นที่น่าเป็นห่วงลารีแม็กคาเนน คอลินแซ็กสตันพวกนี้ก็ยังอยู่ครบแจ๊สก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เล่นไปให้มันครบตามโปรแกรมนั่นเอง ส่วนเมจิกเองตอนนี้ก็ต้องทำผลงานให้ดีขึ้นมานะ เพราะว่าช่วงที่เปาโลบันเคโลเจ็บไปแล้วก็แฟรงค์วากเนอร์เจ็บไปเนี่ยพวกเขาผลงานไม่ดี คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันครับ ที่อยากให้มองสกอร์ต่ำเดี๋ยวเมจิกชวนต่ำเองถึงแม้ว่าแจ๊สเองจะเป็นทีมที่ได้ค่อนข้างเล่นเร็ว แต่เมจิกมักจะดึงสกอร์ต่ำ 216 แต้มในวันนี้ วัดใจไปที่สกอร์ต่ำฝากไว้ด้วยกันครับ 2 คู่ในวันนี้ เดินสายต่ำทั้ง 2 คู่ คู่แรกครับให้ต่ำทางด้านฮูสตันล็อกเก็ตและคู่ที่ 2 ครับให้ต่ำออร์แลนโดเมจิกถูกจะจัดขัดใจสวนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมหน่อยละกัน ใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ